สวัสดีครับทุกคน อัปเดตกันนะครับกับเรื่องราวของ BABYMONSTER คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่เซอร์ไพรส์ที่จริงใจจาก PHARITA ส่งตรงให้กับแฟนคลับนั่นเองในวันนี้เนี่ยปรากฏตัวที่สนามบิน เตรียมตัวบินไปที่สิงคโปร์เพื่อทำการทัวร์คอนต่อหลังจากที่หยุดพักไปนะครับเกือบเดือนกันเลยหายหน้าหายตาจากสื่อไปฝึกซ้อมนะครับซุ่มซ้อมสำหรับคอนเสิร์ต Hello Monster World Tour รอบนี้เด็กๆเนี่ยมาเจอกับสื่อที่มารอส่งที่สนามบิน แฟนคลับที่มารอให้กำลังใจ และปรากฏตัวในรอบนี้ จึ้งมากๆเมื่อ PHARITA เปลี่ยนสีผมใหม่นะครับจากผมดำกลายเป็นผมสีน้ำตาลสว่างแบบ feel ไปทางสาวผมบลอนด์กันเลยทีเดียว สวยมากสวยจึ้งสวยอินเตอร์ vibe นี้ PHARITA เนี่ย feel แบบสาวน้อยจากเมกาสาวน้อยจากนิวยอร์กซิตี้กันเลยทีเดียวนะครับสวยถูกใจทั้งแฟนไทย ถูกใจทั้งแฟนต่างชาติ ใครๆเห็นน้องแพรในวันนี้ก็ต่างบอกว่า โอ้โห PHARITA ลุคนี้คือเอาไปเลย สวยเต็มสิบสวยไม่หักสักคะแนน สวยแบบกินบ้านกินเมือง ออร่าเปล่งปลั่งออร่าประกายสุดๆ ตอนที่แสงแดดเนี่ยมันโดนกับสีผม หรือว่าตอนที่ลมเนี่ยมันพัดผมของน้องแพรให้ปลิวไสวมันแบบอือหืองานต้องเข้าแล้วไหมไม่ว่าจะเป็นแชมพูครีมนวดหรือว่าอะไรก็ตามจะทรีทเมนต์หรือว่าสปาผมอะไรเนี่ยเข้าได้นะ อยากให้น้องแพรเนี่ยรับงานแบบจึ้งๆปังๆแบบนี้ต้อนรับสีผมใหม่ด้วยลุคที่สวยมากๆ และต้อนรับการกลับมาของ BABYMONSTER ในการทัวร์คอน PHARITA เซอร์ไพรส์สีผมจึ้งๆ และเขาโยงไปถึงการคัมแบ็กของ BABYMONSTER ด้วยนะครับว่าเปลี่ยนสีผมแบบนี้เปลี่ยนลุคแบบนี้ถ่าย เอ็ม วี แล้วใช่หรือเปล่ากับการปล่อยเพลงใหม่ เอ็ม วี ของไตเติลหลักอัลบั้มใหม่ทุกคนรอติดตามกันได้เลยนะครับ เราน่าจะเห็นผมสีนี้ของน้องแพรอยู่ใน เอ็ม วี แน่นอน เอ๊ะ หรือว่าเขาจะยังไม่ใช่สีผมที่แบบเสร็จแบบ finish แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นการกัดสีผมก่อนหรือเปล่า และเดี๋ยวเนี่ย PHARITA ค่อยเปลี่ยนผมเป็นสีอื่นต่อ จะเป็นสีแบบโทนเทาๆไหม หรือว่าจะเป็น ash brown หรือว่ายังไง เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้น้องแพรเปลี่ยนสีผมใหม่เสิร์ฟความสวยแบบฉ่ำๆสไตล์สาวเมกาสไตล์สาวอินเตอร์กันเลยทีเดียว ใครชอบคอมเมนต์กันมาว่าถูกใจไหมนะครับ